ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ ที่เรายืนรีวิวรถกันอยู่ตรงนี้เป็นสาขา 2 นะคะ คันที่บีจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ 1.2 S CVT คันนี้เป็นรถปี 2017 สำหรับใครที่มองหารถ Eco Car นะคะ คันนี้แนะนำเลยเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วก็สีสวยมากๆนะคะ เป็นสีที่หายากด้วยสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่านะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota นะคะ Yaris Ativ นะคะ 1.2S นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 410,000 บาทเท่านั้นนะคะ 410,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้นะคะไฟคู่หน้าตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะล้อแม็กตัวนี้เป็นล้ออลลอยนะคะล้ออลลอยล้ออลลอยแท้จากโรงงานนะคะ ดอกยางยังลึกๆกันอยู่เลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้ ได้เป็นสีดำนะคะ ออกแนว สปอร์ตนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ คันนี้มือจับเป็นโครเมียมนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะ ยังว่างอยู่บีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจติดต่อเข้ามาหาบีได้เลยนะคะ โทรนะคะเบอร์ 064-768-6572 เดี๋ยวเราดูข้างในกันดีกว่านะคะ ข้างในนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เป็นลายสีออกสีแดงนะคะ ออกแนวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ คันนี้ด้านในตกแต่งด้วยสีดำในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ แอร์เป็นระบบออโต้มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะคันนี้ไมล์อยู่แค่ 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะคะ สะดวกสบายนะคะคันนี้สำหรับใครสนใจนะอารีติดต่อโทรเข้ามาหาบีได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 064-768-6572 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Yaris Ativ คันนี้สำหรับใครที่สนใจนะคะบีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้บีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แอดไลน์มาสอบถามกันได้ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris Ativ นะคะ 1.2 S CVT ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เวลารอผลอนุมัติแค่ 3 วันนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้เช่นกันนะคะ สนใจนะคะโทรหาบีได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปของบีนะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะบีจะลงเป็นรถอะไรกันอีก เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ วันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ